สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม War Thunder นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการฟาร์มเงิน ว่าเราฟาร์มด้วยรถถังเครื่องบินเรือเนี่ยอ่ะแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ด้วยอันไหนดีที่สุดนะครับ แล้วก็ทำไมคนถึงนิยมใช้เรือในการฟาร์มเงินกัน ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเทียบให้ดูกันว่าทำไมเรือถึงดีที่สุด และก็แต่ละอันมันต่างกันยังไง ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มที่วิธีการเลือกพาหนะก่อนเลยว่าเวลาเราจะเลือกพาหนะมาฟาร์มเงินเนี่ยเราดูกันยังไง ก่อนที่จะซื้อพาหนะพรีเมียมมาใช้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มที่เครื่องบินแล้วกัน เพราะว่าผมว่าเครื่องบินเนี่ยเป็นตัวเลือกที่คนชอบใช้ในการฟาร์มเงินมากที่สุดนะครับ ก็วิธีการเลือกพาหนะมาฟาร์มเงินเนี่ย เวลาเราดูพวก stat card เนี่ย ให้ดูที่ด้านขวาล่างครับ ดูที่ตัว reward อันแรกที่เป็นรูปหลอดไฟสีฟ้าเนี่ย อันนี้จะเป็นค่าวิจัย ยิ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เยอะ ค่าวิจัยที่ได้ก็จะเยอะขึ้น เวลาเราฟาร์มนะ ส่วนล่าง reward ที่เป็นรูปหัวสิงโตสีขาวเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัว silver lion ก็คือเราดูกันที่ตรงนี้เลยว่า reward silver lion เนี่ยให้เปอร์เซ็นต์เราเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดเราอยากฟาร์มเงินให้ได้ต่อเกมเยอะๆเนี่ย เราก็ต้องเลือกพาหนะที่มันให้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เยอะนะครับ อย่างซูยี่สิบห้าเคเนี่ยก็ให้ หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ มิกยี่สิบเอ็ด เอส อันนี้ บี อาร์ เท่ากันนะ เก้าจุดเจ็ด มิกยี่สิบเอ็ด เอส ให้ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พวก fighter เนี่ยธรรมดาจะได้เปอร์เซ็นต์มากกว่าพวก strike aircraft พวก attacker อยู่แล้ว เพราะว่าในโหมด อาร์ บี มันจะเล่นยากกว่านะ พวก attacker พวก strike aircraft เนี่ยมันฟาร์มพื้นได้ แต่ว่าพวก fighter เนี่ยมันไม่ค่อยมี loadout ฟาร์มพื้น แต่ถ้าเกิดใครเล่นเครื่องบิน dogfight เก่งเนี่ยก็เอา fighter มาฟาร์มเงินก็ได้ เพราะเวลาเรายิงเครื่องบินผู้เล่นร่วงเนี่ยก็ได้รางวัลเยอะเหมือนกัน แล้วก็นี้เสริมนิดหนึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ โหมด อาร์ บี กับโหมด Arcade เนี่ยมันจะให้รางวัลต่างกัน ผู้เล่นใหม่บางคนเนี่ยจะชอบเล่นโหมด Arcade แต่ว่าโหมด Arcade เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่ามันให้ reward น้อยกว่าโหมด อาร์ บี มาก เมื่อกี้โหมด อาร์ บี ให้ reward เงิน หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ Arcade นี่ให้แค่ สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ มีเบส S เหมือนกัน เหลือแค่ สองร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นถ้าเกิดจะฟาร์มเงินหรือค่าวิจัยเนี่ยแนะนำเล่นโหมด อาร์ บี มากกว่านะ แล้วก็สำหรับใครที่เล่นเครื่องบินโหมดซิมได้นะครับ โหมดซิมเนี่ยเครื่องบินจะได้ reward เยอะกว่ามาก อย่างซูยี่สิบห้า เค โหมด อาร์ บี ได้ หกร้อยสามสิบ ใช่ไหม โหมด simu ให้ถึง หนึ่งพันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วก็โหมด simu มันจะมีระบบที่เรียกว่า Useful Action ซึ่งถ้าใครสงสัยว่า Useful Action เนี่ยมันคืออะไรและมันใช้ยังไง ก็สามารถไปดูคลิปที่ผมเคยพูดถึงไว้ได้นะ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ในคำบรรยายใต้คลิปแล้วกัน ถ้าใครอยากรู้ก็ย้อนไปดูคลิปนั้นกันได้นะครับ ส่วน มิกยี่สิบเอ็ด เอส ก็ได้ เก้าร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ reward ได้เยอะกว่าโหมด อาร์ บี มาก โอเคครับผมต่อไปเราไปดูรถถังกัน รถถังเดี๋ยวผมเลือกอันที่มัน บี อาร์ เท่ากับเครื่องบินเลย เมื่อกี้เครื่องบิน เก้าจุดเจ็ด เนาะ รถถังของโซเวียต เก้าจุดเจ็ด ก็จะมี ที เจ็ดสิบสอง เอ วี แต่อย่างที่เห็นเลยว่ารถถังเนี่ยจะได้ reward น้อยกว่ามาก อย่าง ที เจ็ดสิบสอง เอ วี นี่ก็ reward Silver Lion ก็ได้แค่ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันนี้ สอง เอส สามแปด เก้าจุดเจ็ด เหมือนกันได้แค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ก็อย่างที่เห็นว่าจะน้อยกว่าเครื่องบินนะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นโหมด Arcade เนี่ย reward ก็จะได้น้อยกว่านะครับ โอเค ต่อไปเฮลิคอปเตอร์ อย่างเฮลิคอปเตอร์ คา ห้าสิบ อยู่ rate สิบจุดเจ็ด reward ก็ได้แค่ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยถ้าเกิดเอาไปฟาร์มในโหมดฮอ โหมดฮอมันจะเป็น arcade นะ มันจะมีระบบ Useful Action เหมือนกัน เพราะงั้นฮอเราก็สามารถฟาร์มได้โดยการเปิดพวก boost หนึ่งตา พวก boost ร้อยห้าสิบ boost สามร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้ boost พวกนี้เนี่ยที่ใช้ได้หนึ่งตาเนี่ยมาอยู่ได้สามสิบนาที เพราะงั้นวิธีการใช้ฮอฟาร์มนะ ก็คือเอาฮอเข้าไปเล่นในโหมดฮอ แล้วก็ฟาร์มจนครบสามสิบนาที พอครบสามสิบนาที boost มันจะหมด พอ boost หมดแล้วเราก็ออกจากห้องได้เลย แล้วเข้าไปฟาร์มแค่นั้นพอนะครับ ก็มันดีตรงที่ว่าเรามั่นใจได้เลยว่า boost เราจะไม่แตก คือเราได้ใช้ boost แน่นอนนะครับ ถ้าไปเล่นในโหมด อาร์ บี แบบบางทีอาจจะโดน SAM ยิงร่วงโดยที่เรายังไม่ทันได้ฆ่าใครเลยก็ได้ เพราะงั้นถ้าเอาไปเล่นในโหมดฮอเนี่ย เรายิงกับบอทอยู่แล้วไง มันได้ฆ่าแน่นอน เรามันได้เงินได้แต้มแน่นอนนะครับ ก็ใช้วิธีแบบที่ผมบอกไปได้ โอเค เครื่องบินรถถังฮอเราก็พูดจบแล้ว ต่อไปเราไปพูดถึงเรือกันดีกว่า ว่าทำไมเรือถึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการฟาร์มเงินนะครับ แล้วก็เรือที่คนชอบใช้ในการฟาร์มเงินเนี่ย ก็จะเป็นเรือของอเมริกา ก็จะเป็น ยู เอส เอส Moffett นะครับ ก็ซึ่งเรือเนี่ยจะเหมือนเครื่องบินรถถังเลย โหมด อาร์ บี จะได้มากกว่าโหมด Arcade แต่ว่าอันนี้โหมด Arcade นะ แค่โหมด Arcade เนี่ย ยู เอส เอส Moffett ให้ reward ถึง เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือได้เยอะมาก ส่วนโหมด อาร์ บี จะได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าโหมด อาร์ บี เรือเนี่ยจะเล่นค่อนข้างยากนะครับ เวลาผมฟาร์มผมจะเล่นแต่ Arcade Battle ถึงแม้ว่ามันจะได้น้อยลงกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ว่าถ้าให้ผมไปเล่นโหมด อาร์ บี เนี่ยผมฆ่าใครไม่ค่อยได้ เพราะงั้นผมยอมเล่นโหมด Arcade ดีกว่า ถึงจะได้น้อยกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราเก็บแต้มได้เราฆ่าผู้เล่นได้เนี่ย มันก็ดีกว่าเราไปเล่นแล้วเราฆ่าใครไม่ได้เลย เสียเวลาเสีย boost เปล่าๆ เพราะงั้นเวลาเล่นเนี่ยเราก็เลือกเล่นโหมดที่ถนัดเลย ซึ่งเรือเนี่ยที่มันได้เงินเยอะเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรือพรีเมียม แต่ว่าเรือพรีเมียมข้อดีของมันคือค่าซ่อมมันถูก อย่าง Moffett เนี่ยค่าซ่อมแค่ เจ็ดร้อยแปดสิบ Silver Lion Detroit นี่ก็ เก้าร้อย Silver Lion นะครับ ค่าซ่อมถูกมาก เพราะมันถึงเหมาะเอาไปฟาร์มเงินนะ เพราะว่าค่าซ่อมมันถูกมาก แต่พวกเรือในสายวิจัยอย่างพวก Battleship เนี่ย ก็ได้เปอร์เซ็นต์ของ Silver Lion เยอะเหมือนกัน อย่าง North Dakota นี่ก็ได้ หกร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ Wyoming ก็ หกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แต่ว่าเรือสายวิจัยเนี่ย ถ้าเป็นโหมด อาร์ บี นะ North Dakota ได้ reward เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ Wyoming เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ Arizona แปดร้อยสิบ New Orleans ห้าจุดเจ็ด ได้ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็จะมีความเสี่ยงอยู่ตรงที่ว่าเรือในโหมด อาร์ บี เนี่ย ค่าซ่อมจะโหดมาก อย่าง New Orleans นี่ค่าซ่อม สองหมื่นหนึ่งพัน นะ ค่าซ่อมแพงมาก Wyoming ค่าซ่อมเกือบ หกหมื่น โอเคผมต่อไปพวกเรือชายฝั่งนะ ก็พวกเรือชายฝั่งนี่ไม่ค่อยน่าฟาร์มหรอก เพราะว่า reward น้อย เดี๋ยวดูของ อาร์ บี ก็ได้ อย่างเรือพรีเมียม Douglas เนี่ย Douglas ก็ได้ reward แค่ ห้าร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่มันจะมีบางลำที่มันได้ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างลำนี้ Tacoma Class เนี่ยก็ได้ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ได้เท่ากับเรือพรีเมียมเลยนะ คือตอนนี้เรือ top เนี่ยผมว่ามีแค่ของอเมริกานี่แหละที่มันได้ reward เยอะสุดละ ประเทศอื่นไม่มีประเทศไหนเลยที่ top มันได้ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ก็ตามที่เห็นเลยว่าเรือเนี่ยจะให้ reward Silver Lion เยอะที่สุด แล้วก็ข้อดีของโหมดเรือเนี่ย ถ้าเกิดเราเล่นโหมด arcade นะ เกมมันจะไม่นาน ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ถือว่าเกมหนึ่งไม่ได้ยาวเลย แต่ว่าได้ Silver Lion ต่อเกมเยอะมาก ก็สรุปเลยก็คือเล่นเรือได้ก็ดี มันฟาร์มเงินไว แต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบเล่นเรือแล้วก็ไม่ถนัดเล่นเรือเนี่ย ก็เล่นโหมดที่เราถนัดไปก็ได้ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ผมก็เปรียบเทียบให้ดูว่าใช้เรือฟาร์มมาได้เงินเยอะที่สุด เยอะกว่าพาหนะประเภทอื่นๆเลย แล้วก็ให้ดูวิธีการเลือกพาหนะที่ใช้ในการฟาร์มเงินนะครับ ว่าต้องดูกันยังไงและเลือกกันยังไง ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า